สวัสดีครับ ก่อนจะรับชมวิดีโอของเรา รบกวนช่วยกดปุ่ม Subscribe หรือกดติดตาม ไปที่ช่องของเราพรานน้ำจืด Fishing Thailand และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
กล้วยใช้ตกปลาอะไรได้บ้าง
การตกปลา เหยื่อกล้วยจะมีอยู่สามรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง กล้วยสด ใช้ตกปลาประเภท ปลาตะเพียน ปลาสวาย หรือปลาเกล็ดขาว เทคนิคการใช้งาน ตกแบบร้อยมาลัย สอง กล้วยสดผสมกับตัวแต่งหรือขนมปัง หรืออาจจะเพิ่มตัวเสริมอย่างอื่น รูปแบบที่สอง กล้วยดอง กล้วยดองนั้นจะมีส่วนผสมก็คือตัวกล้วยและน้ำตาลทรายแดง พร้อมบวกเหล้าใช้ตกปลาประเภท ยี่สก กาดำ เทคนิคการใช้งานกล้วยดอง แบ่งกล้วยดองมา สามถึงห้า ขีด พร้อมรำ สอง กิโลถึง สาม กิโลกรัม และตามด้วยแยมโรสี หนึ่งห่อ น้ำหนักประมาณ เจ็ด ขีด ตามด้วยกากมะพร้าวสด หนึ่งถึงสอง กำมือ รูปแบบที่สาม กล้วยหมักกับแยมโล และหัวอาหาร เทคนิคการใช้งาน หนึ่ง รำสด สอง กิโล ขนมปัง หนึ่ง กิโล แยมโล หนึ่ง ห่อ ประมาณ เจ็ด ขีดถึง หนึ่ง กิโล ตามด้วยหัวอาหาร สามถึงห้า ขีด เป็นหัวอาหารป่า และกากมะพร้าว หนึ่งถึงสอง กำมือ อาจจะเติมกะทิสดก็ได้ ตามด้วยกล้วยหมัก สามถึงห้า ขีด และอาจจะเติมแต่งอย่างอื่นเสริมลงไปเพื่อต้องการตกปลานิลและปลาเกล็ดทั่วไป ครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพรานน้ำจืด Fishing Thailand ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ